รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 พบกันเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะสิ่งอันเป็นมงคล เสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานจัดสร้างพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และประธานจัดสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ชมรายการคิดดีแลนด์อยู่เช้า ของวันเสาร์ ที่ 7 พฤษภาคม จากนี้ไปก็อาทิตย์หน้า ซึ่งตรงวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในทางพุทธศาสนา เรียกวันวิสาขบูชา อาทิตย์หน้าก็จะถึงแล้ว สาธุชนทั้งหลาย พระพุทธศาสนา เกิดมาถึง 2,600 ปี ก็ถือว่ายาวนาน แล้วก็ยังสถิตสถาพร อีกนานแสนนาน เพราะอะไร เพราะธรรมะ มันเป็นคำสั่งมันเป็นคำสอน ขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าเป็น ปัจจุบันการเป็นเอหิปัสสิโก นะจะน้อมมาการในเวลาใดก็ ทันสมัย ใช้ได้ตลอดเวลาแล้วก็สร้างสันติสุข ให้แก่ มวลมนุษยโลกด้วย ถ้าบ้านหนึ่งบ้านใด มีธรรมะบ้านนั้นก็จะร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มเงาคำสั่งคำสอน ถ้าหมู่บ้านใด ตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใด ล้วนแต่มีธรรมะ พึงประพฤติปฏิบัติ ในสิ่งพระเจ้าทรงอนุญาต แล้วก็งดเว้นการประพฤติการปฏิบัติ สิ่งใดๆที่พระเจ้าทรงห้าม นั่นนะ บ้านนั้นเมืองนั้นประเทศนั้นก็จะความร่มเย็นเป็นสุขเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง พระเจ้าทั้งหลายอาจจะยินเสมอ ที่ว่าขอให้ทุกคนมี กำลังกาย ที่เข้มแข็ง กำลังใจ ที่หนักแน่น นั่น ก็ที่เรามีทั้งกำลังกายสองประเภทดังได้กล่าวมาแล้วคือกำลังกายหนึ่ง กำลังใจหนึ่ง สองกำลังที่ต้องไปด้วยกัน ถ้ากำลังใจดี กำลังกายก็ สู้ตลอดเวลาได้ ในทางตรงกันข้ามถ้ากำลัง ใจถดถอยแล้ว กำลังกายก็ไม่สามารถจะเคลื่อนไหวไปได้เลย ต้องอาศัยกันเพราะเรื่องกำลังใจ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องสร้างขึ้นให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นกับตัวเราให้ได้ ในทางพุทธศาสนาเราจึงว่าพละคือกำลัง พละคือกำลังกำลังห้าประการที่จะเกิดขึ้นได้ ก็หนึ่งต้องมีศรัทธา สองวิริยะ สามสติ สี่สมาธิและห้าปัญญา พละคือกำลังห้าประการนี้จะมีกับท่านหนึ่งผู้ใดแล้วผู้นั้นถือว่าเป็นผู้เข้มแข็ง ประการหนึ่งศรัทธาคือความเชื่อ หนึ่งศรัทธาคือความเชื่อต้องเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ ไม่ใช่เชื่อถือจน ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเรียกว่าไร้สาระเรียกว่าไร้แก่นสารหรือเรียกว่างมงาย นั้นศรัทธาต้องประกอบด้วยความเชื่อศรัทธาประกอบด้วยปัญญาศรัทธาคือความเชื่อว่าเราทำสิ่งนี้แล้วจะเป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผลเป็นคุณแก่เราเราก็ทำเรียกว่าศรัทธาคือความเชื่อ พอทำแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศล ประการที่สองวิริยะต้องมีความภาคความเพียร พอเราจะสำเร็จความสำเร็จในชีวิตได้นั้นต้องเป็นผู้มีความขยันมีความเพียร งานก็สำเร็จลุล่วงไปได้นี่ก็เป็นกำลังอย่างหนึ่งที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นคือความเพียร พลังที่สามคือ สติ ความนึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวก่อนพูดก่อนทำก่อนคิดต้องให้มีสติสัมปชัญญะ ข้อที่สี่คือสมาธิคือความตั้งใจ ตั้งใจทำหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ต้องตั้งใจทุ่มเทในสิ่งนั้นไม่จะสักแต่ว่าทำงานมีสองประการโดยงานหนึ่งงานที่ตั้งใจทำหรืองานที่สักแต่ว่าทำ นั่นสมาธิคือความตั้งใจ และสุดท้ายก็คือปัญญา พละที่ห้าคือปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร กองสังขารที่ควรจะรู้เราก็รู้ในกองสังขาร เรารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ก็เรียกว่าปัญญาเหมือนกัน รวบความแล้วว่ากำลังกายห้าประการหรือว่าพละกำลังห้านั่นคือหนึ่งศรัทธา สองวิริยะ สามสติสี่สมาธิและห้าปัญญา ท่านทั้งหลายวันอาทิตย์ที่15พฤษภาคมคืออาทิตย์หน้านี้แล้ว ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6ซึ่งตรงวันสำคัญวันหนึ่งทางพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชา เห็นวันองค์สมเด็จพระภาคเจ้าได้เสด็จประสูติ ได้เสด็จตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่านจำเรียนมาฆบูชาสอนซึ่งจะตั้งอยู่หมู่3ตำบลเสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญพรทั้งหลายมาร่วมเวียนเทียนประทักษิณ ต่อองค์สมเด็จพระภาคเจ้าหน้าตักกว้างถึง9 เมตรพระเจ้าจำนวนถึง 1,250 องค์ ท่านทั้งหลาย การเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชา มงคลสมัยวันสำคัญในทางพุทธศาสนา และท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน แล้วก็พึงประพฤติปฏิบัติรักษาประเพณีนิยมคือการเวียนเทียนของเรา ตัวที่มาค่ายตัวสอนที่ตั้งที่หมู่3ตำบลศรีกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนั่นนะ เราจัดเป็นระบบอย่างนี้ทางคณะกรรมการเราจัดไว้แล้วดอกไม้ธูปเทียนโคมประทีปที่จะเวียนเนี่ยจะจัดไว้ท่านเรียบร้อยแล้ว นะ ส่วนท่านไปเวลาไหนก็เวียนเลยนะไปภาคเช้าก็เวียนเช้าไปภาคสายก็เวียนสาย นะไปภาคบ่ายก็เวียนบ่ายไปภาคเย็นก็เวียนเย็นและไปภาคค่ำก็เวียนภาคค่ำไม่ต้องรอกันนะเพื่อปฏิบัติตามกฎโควิด -19 ต้องอยู่ห่างๆกันล้างมือบ่อยๆอย่าอยู่เข้าใกล้กัน สวมแมสให้เรียบร้อยอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วท่านไปภาคเช้าก็เวียนเช้าไปภาคไหนก็เวียนเวลานั้นได้เลยเอาว่าสะดวกเวลาไหนก็เวียนเวลานั้นไป สรุปความแล้วว่าวันอาทิตย์ที่15พฤษภาคม ขึ้น15ค่ำเดือน6ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ก็ขอเชิญเจ้าพรสาธุชนทั้งหลาย ให้ร่วมกันเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ที่พุทธยานมัคคบูชาสอนซึ่งตั้งที่หมู่3ตำบลศรีกาตำบลศรีกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังจังหวัดนครนายก ก็ขอเชิญชวนมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มากราบพระขอพรไหว้สิ่งอันเป็นมงคลให้กับตนเองและครอบครัว มาไหว้พระธาตุ12 ราศีไหว้พระประจำปีเกิด มาปิดทองฝังลูกนิมิต และมาร่วมสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทร 0870755422 ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ โปรดติดตามค่ะ